Nikki Powerful Mind ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์เพื่อเพิ่มพลังใจ ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ปรากฏการณ์ผีเสื้อกระพือปีก Butterfly Effect ทุกท่านในที่นี้เคยได้ยิน ผีเสื้อกระพือปีก สร้างพายุได้จริงหรือไม่ ถ้าทุกท่านเคยได้ยิน ให้พิมพ์หมายเลขหนึ่งในคอมเมนต์นี้ได้นะคะ Butterfly Effect หรือปรากฏการณ์ผีเสื้อกระพือปีก เป็นแนวคิดที่น่าสนใจในทฤษฎี คาออส ซึ่งกล่าวว่าเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในที่หนึ่ง อาจก่อให้เกิดผลกระทบที่ใหญ่หลวงในอีกที่หนึ่งในอนาคตได้ เช่น การที่ผีเสื้อกระพือปีกในบราซิล อาจก่อให้เกิดพายุหมุนในรัฐเท็กซัส ของประเทศสหรัฐอเมริกาได้ ตัวอย่างปรากฏการณ์ Butterfly Effect หรือผีเสื้อกระพือปีกในชีวิตจริง เช่น ตลาดหุ้น ถ้าเกิดมีข่าวลือเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับบริษัทหนึ่ง อาจส่งผลให้ราคาหุ้นของบริษัทนั้นผันผวนอย่างรุนแรง สภาพอากาศ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเล็กน้อยในมหาสมุทรอาจส่งผลให้เกิดพายุเฮอริเคนได้ ความสัมพันธ์ส่วนตัว คำพูดที่ไม่ตั้งใจอาจนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งครั้งใหญ่ได้ การนำ Butterfly Effect ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ เราสามารถนำไปใช้ได้อย่างไรบ้าง ตัวอย่างเช่น การวางแผนกลยุทธ์ ธุรกิจสามารถใช้แนวคิดนี้ในการวางแผนกลยุทธ์ โดยพิจารณาถึงปัจจัยต่างๆ ที่อาจส่งผลกระทบต่อธุรกิจในอนาคต แม้จะเป็นปัจจัยเพียงเล็กน้อยก็ตาม การลงทุน นักลงทุนสามารถใช้แนวคิดนี้ในการคิดวิเคราะห์ เรื่องเกี่ยวกับการตลาด และคาดการณ์แนวโน้มการลงทุนในอนาคตได้ การพัฒนาตนเอง เราสามารถนำแนวคิดนี้มาใช้ในการพัฒนาตนเอง โดยตระหนักว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆของเราในวันนี้ อาจส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราในอนาคต และการสร้างความสัมพันธ์ การระมัดระวังในการพูดและการกระทำ ช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้ ปรากฏการณ์ butterflyeffect หรือผีเสื้อกระพือปีก แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนของเหตุการณ์ต่างๆในโลก และความสำคัญของการตระหนักถึงผลกระทบที่การกระทำของเรามีต่อผู้อื่นและต่อโลก ทุกท่านเคยพบเจอกับปรากฏการณ์ butterflyeffect ในชีวิตประจำวันบ้างไหมคะ และทุกท่านคิดว่าเราสามารถนำแนวคิดนี้ไปใช้ประยุกต์ในด้านอื่นๆได้อีกบ้างไหมเอ่ย มาติดตามกันนะคะว่า ผลกระทบของ butterflyeffect ต่อการพัฒนาตนเอง และวิธีนำไปใช้สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้าง butterflyeffect หรือผีเสื้อกระพือปีกนั้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังมีผลกระทบต่อการพัฒนาตนเองของเราด้วย นั่นหมายความว่า การกระทำเล็กๆน้อยๆที่เราทำในแต่ละวัน อาจส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตในระยะยาวได้อย่างไม่น่าเชื่อ ตัวอย่างเรื่องของ butterflyeffect หรือผีเสื้อกระพือปีกในการพัฒนาตนเอง มาติดตามกันนะคะว่า เราสามารถนำปรากฏการณ์ผีเสื้อกระพือปีกไปใช้เพื่อการพัฒนาตนเองได้อย่างไรบ้าง หนึ่ง การอ่านหนังสือหนึ่งหน้าต่อหนึ่งวัน การอ่านหนังสือเพียงหนึ่งหน้าต่อหนึ่งวัน อาจนำไปสู่การพัฒนาความรู้ทักษะและมุมมองใหม่ๆในระยะยาว ถ้าเราอ่านหนังสือหนึ่งหน้าต่อหนึ่งวัน หนึ่งเดือนเราก็สามารถอ่านหนังสือได้สามสิบหน้า หนึ่งปีเราก็สามารถอ่านหนังสือได้ถึง สามร้อยหกสิบห้า หน้า สอง การออกกำลังกาย สิบห้า นาทีต่อหนึ่งวัน การออกกำลังกายสั้นๆทุกวัน ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น และส่งผลดีต่อสุขภาพจิตในระยะยาว รวมทั้งสุขภาพร่างกายของเราก็ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน การออกกำลังกายนั้นเป็นพื้นฐานหลักที่วงการแพทย์ในปัจจุบันนี้ได้เน้นและต้องการให้คนทุกวัยสามารถออกกำลังกายเพื่อช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ลดการเสี่ยงต่อโรคต่างๆ และเพิ่มให้สุขภาพดีขึ้นในระยะยาว สาม การให้กำลังใจผู้อื่น หนึ่งคนต่อวัน การกระทำเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ เช่น การให้กำลังใจผู้อื่น อาจสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของทั้งคุณและผู้อื่นได้ สี่ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ แม้เพียงเล็กน้อย การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวัน เช่น คำศัพท์ภาษาอังกฤษ คำศัพท์ภาษาใหม่ๆ สูตรอาหารใหม่ หรือทักษะใหม่ๆ ช่วยพัฒนาสมองและเปิดโลกทัศน์ของเรา ห้า การจัดระเบียบโต๊ะทำงาน การจัดระเบียบโต๊ะทำงานที่เป็นระเบียบเรียบร้อย ช่วยให้ทุกคนมีสมาธิในการทำงานมากขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอีกด้วย นี่เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับปรากฏการณ์ผีเสื้อกระพือปีก นอกเหนือจากนี้เรายังสามารถนำปรากฏการณ์นี้ไปใช้ในการพัฒนาตนเองได้ เช่น หนึ่ง การตั้งเป้าหมายเล็กๆ ขอให้เริ่มต้นจากเป้าหมายเล็กๆ ที่สามารถทำได้จริง เช่น การออกกำลังกาย สิบห้า นาทีต่อวัน หรือการอ่านหนังสือหนึ่งหน้าต่อวัน สอง การสร้างนิสัยที่ดี ขอให้พยายามสร้างนิสัยที่ดีเหล่านี้ให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เช่น ดื่มน้ำหนึ่งแก้วหลังตื่นนอน ฝึกกล่าวคำขอบคุณให้เป็นนิสัย ฝึกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย ฝึกเขียนสำนึกรู้คุณในทุกวัน ฝึกออมเงินเป็นประจำในทุกๆวัน เป็นต้นนะคะ สาม ติดตามความคืบหน้า ขอให้บันทึกความคืบหน้าของเราลงในสมุดบันทึกหรือแอปพลิเคชัน เพื่อติดตามผลลัพธ์ว่าเราสามารถทำงานนั้นๆ ได้เห็นผลหรือมีผลสัมฤทธิ์เป็นอย่างไรบ้าง สี่ ฉลองความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ การฉลองความสำเร็จช่วยให้เรารู้สึกมีกำลังใจและอยากทำต่อไป ขอให้ระลึกไว้ว่า small win เป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งช่วยให้เรามีกำลังใจในการทำงานหรือทำกิจกรรมต่างๆนะคะ และข้อที่ห้า อย่าท้อแท้ การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา อย่าท้อแท้หากยังไม่เห็นผลลัพธ์ในทันที ทุกท่านในที่นี้มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างคะ กับปรากฏการณ์ผีเสื้อกระพือปีก หรือ butterflyeffect ทุกท่านคิดว่าสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้หรือไม่ และทุกท่านมีนิสัยดีๆอะไรบ้างที่ต้องการเริ่มต้นบ้าง สามารถเขียนแบ่งปันความคิดเห็นดีๆ ไว้ในคอมเมนต์นี้ได้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่ได้อ่านและได้ฟังคลิปนี้ มาถึงตอนท้ายนะคะ บทสรุปของปรากฏการณ์ผีเสื้อกระพือปีก หรือ butterflyeffect ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้อยู่ในแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังมีผลกระทบต่อการพัฒนาตนเองด้วย ปรากฏการณ์นี้สอนให้เราเห็นว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆของเรามีผลกระทบต่อชีวิตในระยะยาว ดังนั้น การลงทุนเวลาและความพยายามในการพัฒนาตนเอง แม้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ในอนาคต ขอให้ระลึกไว้ว่า การเริ่มต้นเพียงเล็กน้อย ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ Nikki Powerful Mind หวังว่าหัวข้อในตอนนี้ Butterfly Effect หรือผีเสื้อกระพือปีก สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของทุกท่านได้นะคะ Nikki Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และให้กำลังใจช่อง Nikki Powerful Mind แล้วพบกันในตอนต่อไปนะคะ Have a powerful mind สวัสดีค่ะ